ดีนักเนาะมิ่งเนาะเอาเอา
ดูดูดูทำเย็น ดูมิดูทำมิ
เออ
ซุปเปอร์กอร์เนี่ย
ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงครับ
โอ
ตาครับ
้
ตาครับแลนครับตายละพุ่นโอ้
ย ตามไปเก็บยาตามไปเก็บยา
ตาไปสวนมาไปตัดหญ้ามาแล้วค่ะนี่ วิ่ง
สวัสดีครับพบกันอีกวันหนึ่งนะครับผม วันนี้มาดูความเสบซ่าของมิ่งว่าจะเป็นยังไง ครับ ตามต่อไปครับเดี๋ยวจะ เก็บมูลเสร็จแล้วก็จะจะลองปล่อยน้องดู ว่าจะยังสนเหมือนเดิมไหม
สวัสดีค่ะ
ครับ จะจะถามอยู่ว่าบ้านใหม่ได้รั้วใหม่อะไรใหม่เป็นไงบ้าง
จะบอกว่า เนี่ยคลิปเนี้ยมีช้างอยู่สี่เชือก
เออ ที่เชียงไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อนี่นะ
<laughs> ใช่ใช่
หนึ่งสองสามสี่โอ้โอเค ดี
ขำๆนะคะ
เฮ้ย
สวัสดีสวัสดีอีกรอบค่ะ เดี๋ยวจะปล่อยมิ่งออกมาป่วนมาซ่าแล้วนะคะ พ่อพ่อแม่แม่มาถึงแล้วค่ะ มาดูปฏิกิริยาลูกช้าง อยากออกไปเที่ยวไหมนี่ ฮะมิ่ง เซย บ่ปล่อยหลาหลากับบ่ไปล่ะเนาะไอ้จัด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  ครับผม ไปครับพี่เดือนออกกำเดินออกกำลังกาย พี่เดือนเดินเที่ยวเดินออกกำลังกายครับ เอาเร็วๆอึ๊จ้ะ มิงครับ เสยตุ๋ยแท้เนาะบัดนี้เนาะ ดูอาการนะคะ พ่อมาถึงไม่ยอมปล่อย มิ่งก็จะเอ๊ะชะเอ๊ะชะเอ๊ะชะ
นี่มามามาแต่มา
เร็วๆเนี่ยพ่อเร็วๆนะครับ
ดูทำดูทำ เออดูอยู่
อืม
ดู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 
เห็นไหม เออ ซาดีนักเนาะมิ่งเนาะเอาเอา
ดูดูดูทำเย็น ดูมิดูทำมิ
เออ
ซุปเปอร์กอร์เนี่ยนี่
ใจหายแล้ว มาหอดกับบ่มาปล่อยหลานเนาะใจหายตัว
เดี๋ยวเอาเอานมเม็ดก่อน
อืมอืมเออเออเดินเดินเดินหนีดิจะเป็นยังไง ดูอาการ พออ้วนก็ลีลาจัด สิปล่อยกับบ่ปล่อย ใจหายแล้วเนี่ยนี่นั่นเห็นบ่
นี่สีมันตัว
อืม ใจหายก็เป็นตัว ดูมิ่งคึกแต่เช้าเลยนะคะคึก คึกครับคึก คึกคัก เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่กับข้างพ่อแม่ลูกกับข้างพ่อลูกค่ะ บ่มาปลดง่ายนี่ปลดเองก็ได้เด้อ แล้วอย่ามาหาว่าหลาดื้อนะครับ แม่นว่ามิ่ง
กินอ่างลูกไส้กัน ครับก่อน
<laughs> ได้หยังมาครับพ่อครับเออ
ครับดิ
ขอบคุณขนมครกจากคุณแม่ทิพย์นะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับก่อน อีกครับอีกครับอีก
โอ้ยเครียดละเด้อบัดนี้เครียดแล้ว
ครับไปดินั่งลง นั่งลงนอ ครับกับสูง
เอาไปให้คุณแม่กินด้วย ติดใจแล้วค่ะนี่ติดใจแล้ว ติดใจ <laughs> ติดใจขนมครกค่ะ
มันถูกวะให้หน่อย มันถูกยังไงเลย
อีกนะพ่ออีกนะครับ
ครับก่อน
มากินอ่างนาอาลานะ ถ้าบ่อยากให้กินอย่ามากินอ่างเนาะมิ่งเนาะ อืมจะตามด้วยค่ะนี่แต่ว่าไปบ่ได้
เก็บมาเก็บ เก็บมาเก็บเก็บเก็บ
โอ้โอ้
เก็บ
โอ้ อืม
ลุกขึ้น เก็บ เก็บมาเก็บสูง สูงเอั
คร บ <laughs> ข้างไว้ทั้งหัวนี่แหละครับ
อ เก็บมา เก็บ
<laughs>
เก็บ เอา เก็บมาเก็บเอ
อืมตีหัวเจ้าของปอกบัดหนึ่ง
อเก็บมา เก็บมาเก็บ เก็บ
เออ อีพ่อแก่งลาอีกแล
เอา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 
้ว เอามาครับเอามาครับ
อื ม เก็บเอา เก็บเก็บเก็บมา เออเก็บสูง นั่งลงนั่งลง อืมเออดีว่ะ แซ่บบ่ แซ่บ
<laughs>
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ แซ่บแซ่บ ไม่ละ เดี๋ยวเข้ามาอีกเดี๋ยวกินทีละหน่อยพอ เป็นในขนมครกใบเตยครับ มะพร้าวอร่อยอย่างนี้ครับโบราณ
เอามาอีกแน่เอามาอีกแน่ปะเอามาอีกแน่ครับผม
ก็จะ
อืม
นี่นี่
ซาซา ชักช้าลีลา
เอ๊ะเฮ้ย นี่
ปลดเองก็ได้เด้นี่ ชัยโย มิ่งเป็นอิสระแล้วครับ
เอาเอาเอา
โอ้ยเฮียซ้ายเฮียซ้าย ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงครับตาครับ
โอ้
ตาครับแลนครับตายละพุ่นโอ้
ย พาไปเก็บยาพาไปเก็บยา
ตาไปสวนมาไปตัดหญ้ามาแล้วค่ะนี่
พี่ก่อนพี่ก่อน
วิ่งรับด้วยความดีใจ มีขนมมาให้หลากินน้ำบ่ครับ ถอยเลยถอยเลย
ลง ลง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 
มัดก่อนลูกมัดก่อน
เดี๋ยว เอา
ดูที่พ่ออ้วนจะจัดการกับมิ่งได้ไหม เอ้าเอ้ย ไปแล้ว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  โอ้ยเนาะ จักอีหยัง
เห็นไหม
เห็นแล้วเนาะ เฮ้ย เฮ็ดขี้ลายขี้เลเนาะมิ่งเนาะจักอีหยัง โอ้
นี่มามามา เร็ว
โอ้ยได้บ่น้อมัดเสือกสร้างหน่อยนี่เนาะ เราเบิ่ง
นี่
เบิ่งเพิ่นต่อต้านเบิ่งเพิ่นดื้อเพิ่นอันนี้ติน่ะเอ๊ะ อาสบาสบาพวกอันนี้อาสบา
เอา
นมเม็ดผมมารางวัลผมมาเลยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปจังจังมิ่งมิ่ง
ไปแล้วค่ะ
เมื่อกี้พ่อรู้อีกแล้วพี่เอ้ย
พากันเรียนออกกำลังกายแต่เช้าเอามือนี่เอา โอ้ยมัดเสือกเป็นสิบนาทีละค่ะนี่บ่ทันได้แล้วอยู่ไปอีกแล้วพุ่นไปอีกแล้ว โอ้
เอาเอาเอา โอ้โห
ไปอีกแล้ว เฮามาทางพี่กับหันไปทางพุ่นอีกแล้ว เอากล้วยให้กินนั่นเด็ดกล้วยให้กินเนี่ย โตล่างไว้หมู่บ้านเนี่ย
ดูด่าเลยบ่
กางเกงยาน
ครับก่อน ครับ ครับ
ไปกล้วยกล้วยกล้วย ตามเลยครับตามพ่อเลยครับ อืมอีตูตะตูตะตูตะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างทุกช่องค่ะ แล้วมาพบกับมิ่งใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ มิ่งสวัสดีครับแล้ว
ครับเร็วครับก่อนตรงนี้ก่อน ครับเร็วขึ้นไปเร็ว
สวัสดีครับ
ครับดิครับดิครับ ครับอืม